ต่อไปนี้ เป็นเวลาที่เรา ได้ ประชุมกัน ทำกิจ อันเป็น บุญกุศล เบื้องต้น เราได้ สวดมนต์ ทำวัด รำลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เป็นกิจวัตรประจำวันของเรา ได้ปฏิบัติมาเป็นอย่างนี้ เป็นเหตุให้เราทำความปลื้มใจและดีใจ ที่ชีวิตของเราผ่านไปโดยอาศัย บำเพ็ญความดี ที่เราทั้งหลายได้สั่งสมไว้ ให้เป็น เครื่องหนุน สมทบทุน เป็นกำลังจิตในปัจจุบัน หวังว่า อาศัยความศรัทธาเลื่อมใสที่ตั้งมั่นอยู่ในจิตใจของเรา ชีวิตของเราที่เหลืออยู่ในภายภาคข้างหน้า เราทั้งหลายจะต่อสู้ยืนหยัดในความดี เพราะเราได้เลือกแล้วว่า ความสุข ที่เกิดผล จากการประพฤติปฏิบัตินี้เป็นสัจธรรม อันเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความดีนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้แต่ในอดีต บุคคลผู้ทำดี ก็ย่อมนำมาซึ่งความสุข ไม่มีขอบเขต ไม่มีแดน ใครสามารถทำความดีได้มาก เพิ่มพูนกุศลได้มากเท่าไรยิ่งอำนวยผลให้เป็นพลัง ผลักดันหนุนให้บุคคลผู้นั้น มีฐานะอันดีสูงขึ้นยิ่งยิ่งไปตามระดับ ความดีเหล่านั้น เป็นสิ่งที่สะสมไว้อยู่ในจิตใจของเรา เมื่อจิตใจยังมีอยู่ เราได้ทำความดี ลงไปจิตใจย่อม เป็นผู้ที่สั่งสม เป็นนิสัยเป็นปัจจัย อุปนิสัยต่อไปอีก อาศัยความดีที่สั่งสมนี้ทำให้บุคคล เกิดมาไม่เท่ากัน มีสีสันวรรณะไม่เท่ากัน มีสติปัญญาไม่เท่ากัน ตลอดถึงมีความสุขไม่เท่ากัน มีความสามารถ รักษา ปฏิบัติให้เกิดความสุขไม่เท่ากันทั้งทั้งที่จิตใจนี่ต้องการความสุขเหมือนกันหมด ต้องการความดีเหมือนกันหมด สิ่งใดเราทำให้คนต่างกัน สิ่งเหล่านั้นก็คือ ความดีที่สั่งสมอบรมไว้ในจิตใจนั่นเอง บางคนไม่รับผิดชอบ ว่าความดีที่ตนทำนั่นไม่เห็นมีอะไร ทำไปหมดไป จึงไม่มั่นใจในความดีที่ตนกระทำ ไม่เชื่อมั่น ในความดี เพราะอาศัยตนไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิต พินิจพิจารณา ภาวนาให้เกิดความเห็นอันถูกต้อง เกิดความเห็นตรงถึงแม้ว่าความดีนั่นมีอยู่ ผลของความดีนั่นมีอยู่ แต่ก็ไม่สามารถ จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจอันถูกต้องบุคคลที่ไม่เอาใจใส่ ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้คบหาสมาคมกับบัณฑิต ไม่ได้ฟังธรรม ของบัณฑิต ไม่ได้พิจารณาธรรมของบัณฑิตที่ตนได้ฟังแล้ว ไม่ทอดทุระความเข้าใจอันลึกซึ้งในธรรมนั้นนั้น ก็ไม่บังเกิดขึ้น เพราะเอาจิตหันเหไปในทางอื่นที่เป็นส่วนมาก เลยธรรมอันเป็นบัณฑิตที่ได้ยินได้ฟังนั้น ย่อมไม่ได้รับประโยชน์เท่าที่ควร ก็เลย เข้าใจว่าบุญกุศลไม่มี หรือผลแห่งบุญแห่งกุศลไม่มี บาปไม่มีโลกหน้าไม่มี เข้าใจว่ามีแต่โลกมนุษย์อันนี้เท่านั้น เพราะอาศัยที่ตน ตาฟาง มองเห็น เฉพาะ ตื้นตื้น ไม่ได้มองเห็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งโดยเหตุโดยผลตามความเป็นจริง เลยเข้าใจว่าไม่มีเหมือนกับคนตาบอด ไปเห็นช้าง ไปดูช้าง อยากจะรู้จักช้างเป็นตัวอย่างไร เขาได้ยินว่าช้างของกำนันแก้วนั่นมันเชื่อง ไม่ทำอะไรคนเขาฝึกหัดอย่างดี อยากจะรู้ช้างแล้วรู้จักช้างของเขาบ้าง ถ้าอาศัยตนเองตาบอดก็อยากจะไปคลำดูให้รู้จัก พอเข้าไปแล้วช้างมันนอนอยู่ มันไปคลำถูกส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็กลับออกมาว่าช้าง ตนได้เห็นแล้วรู้จักแล้ว ได้ยินคนอื่นเขาพูดว่าช้างอย่างโน้นอย่างนี้เราไม่เชื่อ ช้างแต่ความถูก หางของมันก็เหมือนกับไม้กวาดที่เขาทับ ไว้ ก็เลยไปยึดมั่นถือมั่นว่าช้างคือเหมือนไม้กวาดจริงๆ ใครพูดใครคนอื่นอีก ถ้าบอดคนอื่นไปคลำอีกถูกแห่งอื่นก็ออกมาก็พูดอย่างหนึ่งไป ผลที่สุดตาบอดทุกคนไปคลำแต่ละอย่างเลยทะเลาะกัน ด้วยสำคัญว่าเรารู้ตนเองรู้จักช้างด้วยตนเอง ชั้นใด การที่บุคคลไม่ได้ปฏิบัติธรรมของบัณฑิต ที่อาศัยการได้ยินได้ฟังแล้ว ให้เกิดสติปัญญาอันเห็นชอบนั่นแล้วมาตีโพยตีไพว่าตัวเองรู้ตัวเองเห็น ตัวเองเข้าใจ ว่าโลกหน้าไม่มีบุญบาปไม่มีคุณโทษไม่มี ไม่เห็นใครมาบอกตายแล้วก็หมดไป บางคนทำบาปมีความสุขบางคนทำบุญมันมีแต่ทุกข์ เลยเกิดความ เข้าใจผิด เลยไม่สนใจปล่อยชีวิตของตัวเอง ให้หมดไปอยู่ด้วยความประมาท เวลาชีวิตสุดท้ายไม่ได้ประโยชน์อะไร คนส่วนใหญ่เป็น ไม่เข้าใจอย่างนี้ เราทั้งหลายไม่เป็นคนประเภทนั้น นับว่าเราได้หันหน้าเข้ามาหาทาง เจริญรอยตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เป็นบรรทัดฐานการประพฤติปฏิบัติ เราพึ่งพระพุทธเจ้าเราก็ดูพินิจพิจารณาที่พระองค์ปฏิบัติมา พระพุทธเจ้านั้นที่พระองค์ได้เป็น พระพุทธเจ้าก็พระองค์ปฏิบัติสร้างสมคุณงามความดี ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆนั่งๆนอนๆแล้วก็ได้เป็นพระพุทธเจ้า ไม่มีหรอก ล้วนแต่พระองค์ได้สั่งสมอบรม คุณงามความดีมา นับ กับ เป็นกับเป็นโกฏแห่งกัน นับภพชาติไม่ถ้วน พระองค์เสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อ สั่งสมอบรมความดีนั้นนั้น พระองค์จึงได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้า แล้วสอนผู้อื่นให้บรรลุตามตรัสรู้ตาม พ้นทุกข์ตามพระองค์เป็นจำนวนมาก เราทั้งหลายเป็นผู้ไม่ประมาท ตั้งใจศึกษาปฏิบัติ เราทั้งหลาย ก็จะได้ประสบ ความรู้ความฉลาดความเข้าใจในธรรม เมื่อบารมีแก่กล้าแล้วเราก็จะได้เข้าถึง ธรรมที่แท้จริงอันเป็นสัจธรรม ที่พระองค์นำมากล่าวมาสอน เราก็จะได้รู้แจ้งแทงตลอดประจักษ์ในจิตใจของเรา โดยอาศัยความเป็นผู้ไม่ประมาท ถ้าหากเรายังไม่บรรลุถึงที่สุดแต่ธรรมนั้นยังอุดหนุนให้เรามีสติมีปัญญาสามารถดำเนินชีวิตของเราไปได้ถูกทางจนกว่าจะ พ้นทุกข์ที่แท้จริง ยังให้ได้รับความสุขในภพในคติที่เราเกิดแล้วตามภาวะตามสมควร เป็นคนมีโรคภัยน้อย เป็นคนมีสติปัญญาดี สามารถสร้างความดีใส่ตัวเองยิ่งขึ้นไป มีจิตเป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบ สร้างความดีให้คนผู้ดีทั้งหลายเลื่อมใสนับถือ ไปที่ไหนไม่เป็นภัยต่อสังคม สังคมรับรองการประพฤติการปฏิบัติเพราะเป็นคนสะอาด ได้รับความเชื่อถือนับถือจากชุมนุมชนทั่วไปผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลาย นี่อานิสงส์ของการประพฤติปฏิบัติ จะไม่มีอย่างไรเล่า เมื่อเราพินิจพิจารณาแล้วเราเห็นได้ไม่ต้องดูที่อื่น ในตัวของเราที่เราปฏิบัติอยู่นี่แหละ ในปัจจุบันเราก็ได้ รับความดีเราควร ให้คะแนนให้รางวัลแก่ตัวของเราเอง เห็นตัวของเราเองการปฏิบัติ ของเราเองเรารู้รับรองการความดีของเราเอง เกิดความอิ่มใจปลื้มใจ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใครไปรับรองพระองค์ ใครไปให้รางวัลพระองค์ ก็ความดีที่เกิดขึ้นในจิตในใจนั่นเองเป็นรางวัล ที่ปรากฏขึ้น ที่ไม่มีเวรไม่มีภัยเป็นคนสะอาด เป็นคนสงบเป็นคนเรียบร้อย ถ้าไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้อบรมจะเรียบร้อยได้อย่างไร ปฏิบัติถูกได้อย่างไร เหมือนคนไม่เคยเข้าวัดเวลาเข้ามาแล้วทำอะไรก็ไม่เป็น เราได้ฝึกได้ฝนอย่างนี้มันก็คล่องแคล่ว จะไม่เห็นได้หรือมันก็ต้องเห็นใครได้ฝึกฝนเรียบร้อยแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อย น่าเคารพน่านับถือ เห็นอยู่อย่างนี้แหละปัจจุบันก็มีความสุขอย่างนี้แหละ เราส่องดูจิตใจของเรา แต่ละวันละวันเราก็ตรวจได้ เราตรวจดูแต่ละวันละวันวันนี้เราทำอะไรไม่ดีบ้าง เราได้รับทุกข์จากไหนบ้างแต่ความทุกข์เกิดขึ้นเราก็สามารถตรวจทดสอบ ทุกข์นี้มาจากไหนเราก็จะตรวจเห็นอีก เราตั้ง ตั้งไว้ในใจว่าเราจะไม่ทำสิ่งนั้นอีกเมื่อทำอีกมันก็ทุกข์อีก เศร้ามองอีกเราก็ตั้งอธิษฐานไว้ ว่า เมื่อเราเห็นชัดเห็นจริงแน่ชัดสิ่งเหล่านี้ว่า เป็นเหตุให้ทุกข์เมื่อเราทำแล้วเราได้รับทุกข์เพราะมาจากที่เราพลั้งเผลอเราประมาท เราปล่อยจิตปล่อยอารมณ์ของเรา ให้หลงได้เผลอขึ้นมาแล้วเราก็ได้ประสบความไม่สบายในจิตในใจ ทำให้เกิดความเศร้าหมองในจิตในใจ เมื่อเราตรวจเห็นชัดอย่างนี้แล้ว อย่างนี้แหละเป็นบทเรียนของเรานี่แหละธรรมะเป็นเครื่องสอนเรา ที่เราประสบได้โดยตนเองมันเป็นสัจธรรม ในส่วนที่ไม่ดี ที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราละ ในส่วนที่วันนี้เราได้ความสุข มีจิตใจผ่องแผ้วจิตใจเบิกบานทั้งวัน เราก็สามารถตรวจ ดูเหตุ ที่เราได้รับผลในปัจจุบัน ก็สามารถตรวจรู้ได้ เพราะเราไม่ได้ทำความผิดเราไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีทั้งทางกายทางวาจาและจิตใจ เรามีสติมีความสำรวม มีการระลึกดี ถึงแม้เราจะพูดจะทำการงานแต่เราก็ทำด้วยสติอันดีนั้น เราพูดด้วยมีสติอันดีนั้น ด้วยปัญญาอันฉลาดอันนั้น เราได้รับความผ่องแผ้วได้ความความ เบิกบานในจิตในใจของเราหมดจดสะอาดเนี่ยอันนี้ก็เป็นเครื่องรับประกัน ที่เกิดขึ้นจากตัวของเราเองเป็นสัจธรรมในส่วนดี ในส่วนฉลาดในส่วนกุศล เมื่อความจริงอยู่อย่างนี้จะว่าบาปไม่มีอย่างไร บุญไม่มีอย่างไร เมื่อความดีมันมีอยู่ในจิตใจอย่างนี้ เมื่อจิตใจยังไม่ สิ้นภพสิ้นชาติ เพราะ ภพทั้งหลายก็มาจากจิตใจอันนี้ ความเกิดก็เกิดขึ้นในจิตใจอันนี้เมื่อจิตใจอันนี้ยังมีอยู่แล้ว สิ่งใดเราจะไปทำลายมาขัดขวางไม่ให้มีภพหน้าไม่ให้มีชาติหน้า เพราะชาตินี้ก็เป็นชาติหน้าเมื่อแต่ก่อนแต่เรายังไม่เกิดเราก็ได้เกิดมาแล้ว เพราะชาตินี้ก็เป็นชาติหน้าเมื่อแต่ก่อนแต่เรายังไม่เกิดเราก็ได้เกิดมาแล้ว มาชาติหน้ามาเป็นชาตินี้เมื่อเราเกิดขึ้นมาอีกมันก็เป็นชาตินี้อีก เพราะที่ผ่านมาก็ยังเกิดมาแล้ว มันได้อัตภาพมาแล้ว ไม่ใช่ว่าเรารู้ทุกอย่างจึงเกิดไม่ใช่ เหมือนกับเราบริโภคอาหารไม่ใช่เรารู้ทุกอย่าง มันก็ยังไปบำรุงร่างกายให้เป็นชีวิตจิตใจขึ้นมา เราเพียงแต่เคี้ยวกลืนเข้าไปนั่นธรรมชาติมันแต่งให้ ธรรมชาติจัดการเอง เราไม่ได้ว่าอาหารส่วนนั้นส่งไป บำรุงส่วนนั้นอันนั้นส่วนนั้นเราไม่ได้บอกเราไม่ได้สั่งไม่ได้สอนไม่ได้รู้เลย ว่าจะบำรุงส่วนไหนจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม ส่วนธรรมชาติ ตกแต่งให้เรา อัตภาพทุกส่วนเราไม่ได้แต่งเองบิดามารดาก็ไม่ได้แต่งเอง ไม่ได้ไปช่วยเหลืออะไรเลยนิ้วตีนนิ้วมือตลอดถึงอวัยวะอะไรอยู่ตรงไหนไม่ได้ไปจับใส่เลย มันเกิดมาเหมาะเจาะทุกอย่างตาควรอยู่ตรงไหนหูควรอยู่ตรงไหนฟันควรอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นตรงนั้นโดยใครๆก็ไม่ได้จัดให้แต่งให้ นั่น ทำไมถึงเป็นมาได้ มีมาได้ เราไม่ เราก็ไม่รู้ไม่ได้ทำแล้วทำไมมันเป็นมาได้ สิ่งที่ไม่รู้จะขัดขวางอะไรได้ อันนี้ก็เหมือนกันถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้รู้จักภพหน้าชาติหน้าก็จริง แต่อย่างเมื่อจิตใจของเรายังมี ความอะไรยังมีความพัวพันในธาตุในขันธ์ใน สิ่งเหล่านี้อยู่ยังติดข้องอยู่ในสิ่งใดนะ อันนั้นแหละ ที่เราจะหนีไปไม่พ้นจะต้องกลับมาอีก เหมือนกับเราไปเกาะเกี่ยวข้อง อยู่ในวัดของเรานี่แหละ ไปที่ไหนแล้วก็กลับมานี่อีก เนี่ยอะไรเราพาเรามาก็เพราะจิตมันไปเกี่ยวข้อง ถ้าเราสละทิ้ง เหมือนคนมอแต่ก่อนอยู่เบอร์แบงก็ไปแต่เบอร์แบงอยู่นั่นก็สละทิ้งแล้ว ไม่มีธุระไม่ไปแล้วมายึดที่ใหม่อีก ออกจากนั่นก็มายึดวัดอีกอย่างนั้นแหละ อันนี้ด้วยอำนาจแห่งความ เกี่ยวข้องด้วยความยึดถือมันก็เป็นภพเป็นชาติอันนี้ภพภพน้อยๆในปัจจุบัน เหมือนอาตมาเองยึดเมืองไทยยังเป็นเมืองของเราวัดของเราอยู่ก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นั่น นะ เพราะยังเกี่ยวข้องอยู่ อะไรพาไปแล้วมันยังไปได้ ไกลแสนไกลยังไปได้ นี่ถึงจิตใจ ที่ละขันธ์อันนี้ไปแล้ว เพราะจิตใจยังห่วงยังพัวพันอยู่ มันยังไม่เบื่อหน่ายในขันธ์มันก็ต้องสร้างขันธ์ขึ้นมาอีก เมื่อมันมีขันธ์ขึ้นมาอีกก็ต้องมีภพมีชาติขึ้นมา เพราะมันยังหลงอยู่ ยังไม่เห็นโทษ ให้สิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายไม่ต้องเป็นห่วงขอให้สร้างความดี สิ่งใดอันเป็นไปเพื่อความดี เราพยายามทำการทำความดีนั้น ถ้าจิตของเรามีความเห็นชอบอบรมให้ได้ถูกต้องและการทำความดีทำได้ ยิ่งง่ายกว่าทำความชั่วอีก แต่สำหรับคนดีท่านว่าทำความดีได้ง่าย แต่ทำความชั่วยากเหลือเกิน ใครจะดึงลากไปให้ไปทำความชั่วมันทำไม่ได้ เพราะเหตุใดเพราะเห็นโทษเห็นทุกข์ แต่คนพาล คนไม่ดี ทำความชั่วได้ง่าย ตาสอดส่องแต่สิ่งที่จะต้องทำความชั่วหูก็คอยฟังข่าว พอได้ยินข่าวที่จะ ตนเคยทำ พอใจเกิดความยินดีไปในทางนั้น ถ้าใครดึงมาสวดมนต์มาไหว้พระมาภาวนาจำศีล ภาวนา มันมาไม่ได้ขัดข้องนั่น จิตใจมันเป็นอย่างนั้น มันขัดขวาง เพราะฉะนั้นคนดีทำดีได้ง่าย คนชั่วทำชั่วได้ ง่าย เมื่อมาวัดแล้วมันก็ทำดีอีกอะไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้อยู่เฉย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราควรจัดควรทำมาจัดมาทำอันถูกต้องคล่องแคล่วล้วนแต่เป็นความดีทั้งนั้น มาปฏิบัติบริหารดูแลวัด ก็เลยร่างกายก็เลยใช้ไปในทางส่วนที่ดีที่เกิดประโยชน์ ให้เป็นวัดเป็นวาเป็นระเบียบเรียบร้อย มาก็ไม่ได้มาเฉยๆมาดูอะไรควรทำอะไรควรทำไม่ให้ว่างจากการกระทำ นั่นจิตใจไม่ปล่อยปละเปล่า เรามานั่งภาวนาแม้แต่ลมหายใจก็เป็นบุญเป็นกุศลได้สร้างความดี ขาที่เรามาพักนั่งทำความดีนี่ก็เป็นขาที่ใช้การเกิดประโยชน์ แขนเราที่ใช้เกิดประโยชน์ ทุกอย่าง ล้วนแต่จะเป็นพื้นฐานหรือเป็นเหตุให้ ได้ฝึกฝนทำความดีเป็นทางหลั่งไหลซึ่งความดี การกราบการไหว้การเคารพความสำรวมการเลือกแล้วพูดพิจารณาแล้วพูดพิจารณาแล้วทำล้วนแต่เป็นศีลเป็น ความสำรวมเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น ทุกก้าว แต่ละก้าวเราเดินไปทำความดีเดินก็ล้วนแต่แต่ละก้าวละก้าวเป็นบุญเป็นกุศลถ้าเราตรวจดูแล้ว เพราะฉะนั้นบุญกุศลที่เราให้ทำนี่ถ้าเราพิจารณาให้ละเอียดไม่ใช่เป็นของเล็กน้อย พอที่จะทำความปลื้มใจและดีใจ ทำความสุขใจให้แก่พวกเราเป็นอย่างยิ่งที่เราทั้งหลายได้ตั้งใจอันถูกต้อง ได้ทำความดีอันนี้ เราไม่ควรเข้าใจผิด ให้รู้ตัวเองว่า มีชีวิตตั้งอยู่ได้โดยดีแล้วควรพยายามทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วกำหนดจดจำไว้ในใจนำไปมนสิการตรึกตรองพินิจพิจารณาให้เกิดอุบายแยบคายแล้วนำมาใช้ปฏิบัติ ฝึกหัดอบรม โดยความไม่ประมาท เราก็จะได้รับผลความสุขความเจริญบรรยายมาวันนี้สมควรแก่เวลายุติเท่านี้ก่อน